มันดกมากเลยที่เคยทำมามันไม่ดกขนาดนี้นะกี่ปีแต่ก่อนผมทำอยู่ฝั่งโน้น5 ปีเพิ่งเจอนี่แหละแฟนผมเขาว่าจะไม่ฉีดมันเกินไปยอมความดกมันเหนื่อย
มันดกขนาดนี้เลยเหรอพี่
หนึ่งร่อง
กินโชว์เลย อุ้ยขาวจั๊วเลย
ของสวยอ่ะ คนมันชอบขายก็ขายง่ายไม่มีหนอนไม่มีเพลี้ยรอบต่อๆไปเนี่ย 3-4 รอบเนี่ย จะดกมาก
ลาวากับแมกมามันอะไรวะสวยงามมากเลยใครๆก็ว่าโอ้ทำไมมันดกอย่างนี้เมื่อก่อนเอาอะไรมาฉีดก็ไม่ตายไม่อยู่อันนี้แหละดีนอนตาย
แต่ว่าปุ๋ย นี่ แหละ
พี่หลังจากฉีดไอ้ตัวแมกม่าลาวาเข้าไปเนี่ยเป็นยังไงพี่
ดูนี่
ทำไมลูกเยอะจัง
<laughs>
โอ้ยมันจะหล่นค้างแล้วนี่
เอาดูเอาดูเอาดูเอา
โอ้ยกำลังเก็บเลยเนี่ย
เอาเป็นยังไง
โอ้ อยู่อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยอันนี้เป็นไงหันมาดูสิ
มันติดทุกช่วงเลยเนี่ย
ขึ้นไปยนยอดเลยล่ะ เอา
เก็บวันหนึ่งแปลงให้ละ200-300 โล
ต่อล่อง200 โลได้อยู่ 1,000 กิโลมันได้ตายตัวอยู่แล้วเอาดูเอาผลงาน แฟนผมเขาว่าจะไม่ฉีดแล้วไม่ทำต่อแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไม่ไหวมันเหนื่อย
มันดกเกิน
มันดกเกิน ก็ดูลูกเล็กด้วยครับไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่ลูกใหญ่ลูกเล็กนี่เพิ่งออกมานี่ที่เจาะออกมานี่
ลูกเล็กที่จะออกมาอีกนะ
ทั้งนั้นเลยล่ะแฟนผมยอมว่ามันไม่ไหวมันเกินไปยอมความดกมันเหนื่อย เต็มไปหมด
กำลังติดลูก
กำลังออกอ่ะ มันก็ไม่หมดง่ายนะพอเราเก็บไปมันก็ออกมานี่ลูกเล็กๆมันประมาณ
เหรอ
5-6 วันก็เก็บได้อีกพวกแค่ไม่กี่แขนงเองยอดมันนะ4 ลูก
อืม
5 ลูกมันจะไม่ดกได้ไงล่ะผมทำมานะ
โอ้
กี่ปีแต่ก่อนผมทำอยู่ฝั่งโน้น5 ปีเพิ่งเจอนี่แหละว่าผลว่ามันดกมากเลยที่เคยทำมามันไม่ดกขนาดนี้นะ200-300 โล400 โลสูงสุดก็ 500 โล5
อ๋อ
ร่องนี่ตันกว่า
โอ้ตันกว่าด้วย
ถ้าเก็บหมดนี่ตันกว่า
ประทับใจไหมพี่
ประทับใจประทับใจตอบโจทย์มากเลยล่ะครับ
ครับ
ผมขอบคุณล่วงหน้าไปเลยยังบริษัทเลยนะครับขอบคุณมากมากครับทีนี้ผมตอบโจทย์แล้วละว่าผ่าน
มันก็ดูดีมันเขียวขึ้นแล้วก็โลกก็สวยปกตินี่มะเขือผมเนี่ยที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยโละทิ้งแล้วนะนี่โอ้ยมันเหลืองมันหงิก แมลงก็เยอะความดกขนาดว่ายังไม่ถึงรอบก็ยังพอได้รอบต่อๆไปเนี่ย 3-4 รอบเนี่ย จะดกมากเลยครับเพราะว่าเห็นดอกมันแล้วก็ลูกเล็กๆแล้วตอนเนี้ยไม่มีหนอนไม่มีเพลี้ยไม่ร่วง ลูกใหญ่สวยปกติเนี่ยมะเขือขนาดเนี้ยลูกจะบิดเบี้ยวเป็นขั้วไหม
ไหน
เนี่ยขั้วยาวเขียวปกติในขั้วสั้นๆแกนๆไม่เขียวสวยพูดง่ายๆนี่
สีสวย
สีสวยทั้งลูกนี่ใบใหม่ออกมาก็ คือออกยอดมาก็ออกดอกมา ลูกใหญ่นี่ลูกใหญ่ ลูกขณะนี้ตลาดกำลังต้องการนี่มันออกมาใหม่ทั้งหมดเลยนะ
ไอเทียนเขียวๆนี่คือผลงานของแมกม่าลาวาเลย
ใช่เจอของดีแล้วก็บอกว่าดีฟื้นจากโรคจากแมลง ครั้งเดียวนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วประทับใจถึงเมื่อวันก่อนนี่ไปสั่งมาอีกลิตรผมคิดว่ามันก็คุ้มค่ามันก็ประหยัด คือของสวยอ่ะ คนมันชอบขายก็ขายง่าย
ไม่มีเม็ดไม่มีอะไรเลยกินโชว์เลย อุ้ยขาวจั๊วเลย โอ้
ผมพิสูจน์แล้วแมกม่าลาวาเยี่ยม
เก็บตั้งแต่โคนฝักยาวที่มันแตกต่างกับว่าเราเก็บมาจะยอดแล้วนะ
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ดอกดูดิดอกเนี่ยไปดูดิตอนเช้าตอนอะไรโหทั้งดอกทั้ง ฝักเล็กๆอ่ะห้อยระยาเลยงามมากเลยใครๆก็ว่าโอ้ทำไมมันดกอย่างนี้ใช้ได้งามฝักนี่สวยแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้หรอกหนอนเยอะตาลินอ่ะแกเดินผ่านไปแกว่าอู้ถั่วสวยทำไมมันสวยอย่างนี้ถั่ว
แต่ว่าปุ๋ย นี่ แต่ลินแกว่า ถั่วทำไมฝักมันสวยมันไม่เหมือนแต่ก่อนแกว่า
เจ้าอื่นก็ไม่สวยอย่างนี้ถั่วสวยสีมันสวยอะไรสวยสวยแกว่าเมื่อวานนี้แตกต่างกับคนอื่นแกว่าอย่างใช้ยาตัวนี้อ่ะตา
อืม อ๋อเหรอ
ดีเห็นคนอื่นก็ไม่สวยอย่างนี้แกว่าอย่างนั้นแต่ว่าถั่วนี่ได้น้ำหนักดีหลีเด้
มันเป็น
ธรรมดานี่มันขึ้นปลายแล้วมันสิสั่นมันบอกมันสิบ่ค่อยมีน้ำหนักมันบอกให้เขาอุ่มจังสิมันก็หนักเนาะ
นี่ถือว่าผ่านแล้วล่ะที่ถั่วเรายังไม่หยอดปุ๋ยนะ
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะนี่ผ่าน
<laughs> ไอ้ปุ๋ยยังไม่ใส่
นี่ว่าข้างในใส่ปุ๋ยยักเทียได้นี่แต่ก็ใส่แต่ปุ๋ยอันนั้นละลาวานั่นละ
สองรอบ แต่ พวกปุ๋ยม้วนเหนือฉีดขึ้นได้ซ้ำนี่ถือว่างามเลย
โอ้ขันบ่ใส่ปุ๋ยขันบ่มีปุ๋ยตัวนี้บ่ไปปานนี้ธรรมดาเฮาสิหยอดปุ๋ยตลอดเด้
ที่นี่คลอง12ครับ
คลอง12
คลอง12หนองเขียนหนองจำบังครับ
งามไหม